เข้าไปเลยทางใหญ่คือ
ทาง21จากเลยไป ท่าบ่อน่าจะไปทางที่ผมมาแบบ
ไปบ้านผือนะ
ครับน่าไปทางบ้านผือ
ถือว่าโอเค เราถึงบ้านผือก็คงไม่มีรถแล้วแหละ แต่ว่ามันจะมีรถช่วงนี้แหละช่วง ภูเรือนี่แหละ เดี๋ยวค่อยระมัดระวังไปเอา
เจอกันที่เลย
เจอเข้าเมืองเลยไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวตอนอยากแยกตอนไหนใครแยกก็ได้แต่ผมว่ามันเข้าเลยนะทางนี้รู้สึกว่า ตอนวิ่งทาง21ยาวเลย
ไม่บอกอะไรอยู่นี่ว่า
ต้องจอดไกลขนาดนั้นไหมอะ ฮะ ต้องจอดไกลขนาดนั้นไหม เรารอออกไง เลิกงานแล้วเหรอ เลิกแล้ว โอ้ยเอาเขา
น้ำมันหมดครับ ปั๊มก็ปิด ตอนนี้ 4:20 นะครับเรามาถึงท่าบ่อแล้ว คุณไปเข้าห้องน้ำน้ำมันหมด อีกแล้ว ปั๊มก็ปิดอีก แต่เรามีน้ำมันสำรอง ถังหนึ่งอยู่นี่ครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะ <laughs> เท่าไหร่ เวลา 5 ทุ่ม 4:50 พอดีนะครับเรามาถึงหนองคายแล้ว ด้วยระยะทาง ตรงนี้ 2,194 กิโลเป๊ะ <laughs> จุดศูนย์เลย เอาดู เห็นไหมหนอ เห็นอยู่เนาะน่าจะเห็นอยู่ 2,194 กิโลเมตร เป๊ะ เลย
วิ่งโหดมันโกรธใครมา
เดินทาง เอา ไล่กี่จังหวัด
กี่คืนด้วยอ่ะ
กี่คืน 4 คืนเนาะ4 คืน 4 คืน
4 คืน 2,000 โล 2,200
งบที่ใช้คนละ 3,000 นี่ก็เกินไปนิดหน่อย เพราะว่า
เพราะว่า 3,000 แรกไม่นับ
<laughs> เพราะว่า มันไปหมดที่เชียงใหม่ <laughs> ไปหมดที่เชียงใหม่นะครับ คืออ้นได้กล่าวไว้ว่าไงอ้น
อะไร
ถ้าจะเดินทางไปปายไม่ต้องเข้าเชียงใหม่เนาะ
ครับถ้าจะไปเที่ยวภาคเหนืออย่าไปเข้าเชียงใหม่ครับ
อย่าเข้าเชียงใหม่
เสียเวลาครับ
เสียเวลาครับไปที่อื่นครับ <laughs> ไปที่อื่น เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะถ่ายรูป ขอบคุณทุกท่านที่ชมนะครับผมจริงๆนะผมจะเก็บไว้ดูเอง นะฮะ แต่ว่าอยากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับพี่น้อง ประสบการณ์ที่ เราขับรถไป4 วัน 4 คืนกับ 2,000 กว่ากิโล นะครับ เหนื่อยไหมก็ ไม่เท่าไหร่เนาะ พูดถึงว่า แต่ว่า ระหว่างทางเนี่ยเราได้อะไรมาเยอะแยะมากมายเลยเพราะว่า คือหนึ่งเราไม่ได้วางแผนเลยว่าเราจะไปยังไง บางทีก็หลงทางบ้างบางทีก็ผิดพลาดบ้าง หลังเราต้องวางแผนดีๆครับ ขอบคุณ แล้วก็ ขออนุญาตจบ เพียงเท่านี้ครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกัน ขอบคุณครับ